เอาหน้ากากใส่ช่อง
เออ
ไอ้เหี้ย
ชอบไอ้สัสชอบ ไปเว้ย สีรถไม่เปลี่ยน คันเดิมเลย
สีเดิมของจริง
มีแต่ผู้หญิงเลยนะสงสารว่ะไอ้เหี้ย
ผู้หญิงล่ะ พกเยอะ
สงสารอะไรวะมา
เอาเว้ย
พักปล้นดีกว่า
ไม่เราหวังเว้ยเราตีผู้หญิงเพื่อผู้ชายจะมาช่วยเว้ยเราเอาไม่หมดไป
หรออุ้ย
อุ้ยเอ้า
ขอโทษค่ะ
นั่ง
คุกเข่าคุกเข่า
ผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นเลยผู้เล่นเลยผู้เล่นใหม่ครับ
คุกเข่าคุกเข่า อย่า
คุกเข่า
ที่ไหนล่ะมันตีกูอยู่เนี่ย
นั่งเลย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 คนเดียว
เป็นต่อขึ้นรถเป็นต่อโอเคลูกครับ
งานเนี้ยเจ๊สั่งมาว่าห้ามเกมเพราะนั้นมึงอย่าเกมมันเว้ย
เกมนะเว้ยเจ๊ด่าแน่
แต่เจ๊ไหนวะ
เจ๊จ่าเจ๊
เจ๊ดูใบ
เจ๊จ่าเจ๊
เจ๊
เจ๊นอนหลับผมจะจับหัวเจ๊
เพลงอะไรเนี่ย
อ่ะไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟังดีกว่า
เจ๊จับเจ๊
ใช่เหรอ
โอ้โห
ไม่เคยฟัง
ไม่เคยฟังเหรอ
สึกกุ๋ย ฟอร์มอยากเป็นโจรไม่เคยฟังเพลงเจ๊ โอ้โหเยอะไปว่ะ เป็นชุดปะหลวงพี่แม่งเลย ใส่กากก่อนใส่กากก่อน
ไอ้เหี้ยบาปมึงปล้นพระเหรอ
หลวงพี่
คุกเข่าหลวงพี่คุกเข่า
บัตรนิ้ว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 
บัตรนิ้วมาจะเอาบัตรนกเฮ้ย เฮ้ยเอาบัตรมาเนี่ย
คนนี้เลยนะคนนี้เลย ข้างหลังครอบครัวเมื่อกี้เออ พี่นั่งลงไม่ใช่ พี่ อย่าใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่งนะ ใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่งนะ ใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง มอบดีๆมอบดีๆมอบดีทุกอย่าง
เออก็ให้กูกดวายก่อนได้ไหมแล้วมึงจะยิงอะไรขนาดนั้น
โอเค อย่ายุ่งนะมึงยุ่งนะมึง โอเคคุยง่ายดิเว้ยคุยง่าย
ลูกน้องมาลูกน้องมา
ไม่
ปล่อยลูกน้องมานะลูกน้องปล่อยมานะ
เฉยๆจะนะโอ้โหเอาสอง หัวเขียวไอ้หัวเขียวนะหัวเขียว
ไอ้หัวเขียวนั่งดิ นั่งลงดิ
โอ้ใช้ปืนโคตรโกงเลยเฮีย
โคตรโกงเลยเฮีย
เอ้าไอ้เหี้ยกูโจร
เอ้าไอ้เหี้ยกูโจร
ไอ้เหี้ยกูโจร
คุกเข่าคุกเข่า คุกเข่า
กูปล้นมึงนะเฮ้ย ไป รถ ดีๆจะได้ไม่เจ็บตัว จะได้ไม่เจ็บตัว เฮ้ย มันลงมาดิ
ไอ้กูตี
ลงมาดิลงไป
คุกเข่าดิคุกเข่าดิ
เอาสู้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  มาสู้ สู้เหรอ สู้เหรอ
ราชสีห์
สู้ โอ้ยอย่าสู้มันวัวมันวัวรีบจุบรีบจุบ รีบจุบอย่าเยอะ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  อย่าเยอะ มันสู้มันสู้อย่าหมุนได้
ยาวไอ้
บึ้น เฮ้ย ไปดิ
โอ้ ไอ้ลูคัสเร็ว
พี่มึงอย่าช้าดิ
มันจงไม่ได้
เฮ้ย
ดูเสียงดิ
อะไรของมึงวะมันไม่มีส้นตีนอะไรเลย
นั่นน่ะเดินโดดอยู่นั่นน่ะ
คุกเข่า คุกเข่า
พี่จือพี่จือใจ
คุกเข่าคุกเข่า
ยี่ไทอาใจเย็นพี่ไทอาพี่
มึงเรียก
กูไม่ใช่ไทอา กูจอมโจรโหดที่สุด กูมหาโจร
ตายแล้วตายแล้วอุ้มมา
ที่ไปคาสิโนใช่ไหม
กูคือมหาโจรเฮ้ยเอ้า กูมหาโจรมักยิ่งหลิม กลุ่มโจรที่โหดสุดในลาซิตี้ กูไม่ใช่ใช่เออ
ลูกแบบนั้นมันไปเรียกชื่อมันได้ไง
วะ ไอ้เหี้ยการกระจอกอย่างนั้นมึงไปดู มึงว่ากลุ่มโจรมหาประชาประชา
เดี๋ยวกูเจอแม่งกูปล้นแม่งด้วย เขียวกระปุกนั่นน่ะ
อุ้ยมึงอย่าเอาแก๊งกระจอกกระจอกมาเที่ยวกับพวกกู กูมหาโจร
สิกุย
มหาโจรแห่งเมือง LAST CITY
เรียกมึงพี่เจิดด้วยไอ้เหี้ยนั่นนะ ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยจะรั่ว
อย่างก็เอากูโพด
เฮ้ยเหี้ยยังไม่ได้ค่าแต่งรถค่านู้น
ขอโทษครับ
คุกเข่าดิคุกเข่าลงรถแล้วมาคุกเข่าดีๆคุกเข่าดีๆ
ลงมาลงมา
คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่า
สารเขา
คุกเข่าเฮ้ย มึงลาออกจากการเป็นโจรไปเลยทำหนุ่มสารอ่ะ
ผมก็เล่นไหวครับผมก็เล่นไหวครับ
มีเบอร์เปล่ามีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ยคุกเข่าดิคุกเข่าดิคุกเข่าคุกเข่า ปืนมาแล้วคุกเข่าปืนมาแล้วคุกเข่า ลุกขึ้นมาลุกเข่าห้าโบ ห้าโบ เอาวัวตีตี
อะไร อะไรอะไร อะไร
โดน
เอามาเอามารู้จุดเลย
กันมัน
เพื่อนมันยิงดิยิงดิเพื่อนมันอ่ะยิงดิ
เดี๋ยวแม่งด้วยครับเดี๋ยวแม่งด้วย มันตามนะ
เฮ้ยเดี๋ยวรถติด
เอาเลย เร็วลงไปหารถ
รวยเปล่ารวยเปล่ารวยไหม
ได้อยู่
ได้อยู่หมายความว่าไงวะ
ยาเต็มเลยยาเต็มเลย
ไอ้เหี้ยนี่แปลกๆแล้วไอ้สัตว์ได้อยู่เหี้ยอะไร มึงกะจะมุบมิบใช่ไหม
เอ๊ะมึงมีหมา
รวยอยู่
เหี้ยอะไร
ถอยหน่อยถอยหน่อย
มึงก็ขึ้นเลย
อยู่หน้าบาร์ดิเฮ้ยสองคนเองนะได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
คุกเข่า คุกเข่า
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 ฉันจะพาเธอลอย ล่องไป
ยุ่งถอยอะไรขนาดนี้เนี่ย
กลากลางกลาง
เฮ้ยรีบจบเลยรีบจบเลยรีบจบเลย เรียกเพื่อนหน่อยวะเพื่อนมา เพื่อนมันมาเพื่อนมา คนเดียวคน คนเอาไปหมดเลย
ไม้เอาไม้มึงเอาไม้ไอ้เหี้ยไอ้โหล ไม้ดิ
ไม้ไม้ไม้
เล่นโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้ควาย
บ้าหมูมึงด่ากู ด่ากูทำไม
พวกกูมาหาโจรแห่งเมือง LAST CITY
ด่ากู
โอ้โห สีโลล่าก็กู
ซีโอเรื่องอุมา
สีโอรส
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วได้
เ
โอ้
เร็ว
เร็วเฮ้ย
เฮ้ยเร็ว
โอ้โห
ว่าที่ยา
โอ้โห กุ๊กกู
โจรโจรโจรไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไปไม่เกี่ยว
เสียงคุ้นเสียงคุ้น
ไม่คุ้นไม่มี
เสียงคุ้นคุ้นมีปืนเอ้ยแทงมาชัวร์เอ้ยดีดี
ไอ้อาเหี้ยเลย
ไอ้นุ่นนั่นน่าจะรวย
อันนี้ไม่รวยนี่ไม่เท่าไหร่นี่เป็นเท่าไหร่
ของกูไม่เท่าไหร่เลย
แต่นี่รวยยาวิ่ง ของกูรวยยาวิ่งไงเนี่ย
วางเลย วางเลยเร็วเร็ว
เฮ้ยตลอมา
ใส่กับใส่กับใส่กับ
เฮ้ยรวยรวยรวยแน่รวยแน่
หยุดหยุดหยุด
คุกเข่าคุกเข่า
ไม่หลุดว่ะ
มันโดนคนมันโดนคนรุม โอเค
ไปไปไปนิ่ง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 นี่คือการปล้นอย่ายุ่งอย่า นิ่งนิ่งแล้วจะง่ายนิ่งนิ่งแล้วทุกอย่างจะจบ
นิ่ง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 
ทุกอย่างจะจบ
นิ่งนิ่งพอ
ทุกอย่างจะจบทุกอย่างจะจบทุกอย่างจะจบ อย่าดื้อดื้อ สู้เหรอ อย่าสู้ อย่าสู้นะอย่าสู้นะ อย่าสู้นะ
อย่าสู้นะ
เด็กดีนะ โอ้โห ตายเหรอโดนมา เดี๋ยวก่อนลงไปคนนึงนี่ลงไปคนนึงนี่
เอ้าใครอะ
ลูกค้าโดนลูกค้าโดนลูกค้าโดนไอชิลูกพี่โดนลูกไป
พูด เงียบ
มาหน่อยโดนยิงโดนยิง
เอาแค่ผู้หญิงเอาแค่ผู้หญิงเอาแค่ผู้หญิง เอาแค่ผู้หญิงคนนี้ เร็ว
เดี๋ยวไปแล้ว
เฮ้ยมาหน่อยมาหน่อยเร็ว
แย่งศพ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 
ๆแย่งศพแย่งศพมานะแย่งศพมาให้ได้นะอย่าให้เอาไอชิไป
มา
แย่งศพแย่งศพช้าให้ นะอีโค
มา
ขึ้นมา
ขึ้นที่เหลือขึ้นขึ้นมาที่เหลือขึ้นทิ้งทิ้งทิ้งขึ้นมา
ทิ้ง
มา
ทิ้ง
เสียงหลุดเสียงหลุดเสียงหลุด
ทิ้ง
ทำไมเยอะชิบหายเลยเหี้ย